เรียบร้อยครับผม บักด่างจัดครับ มื้อนี้บักด่างจัด สวนยางครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม พุ่น โป่งตรงๆ อยู่พุ่น โธ่ เบิ่ง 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 แหงสีบักยังงาม โอ้ สียังงามเลยพ่อ ใส่ต่อครับ เอา เอา เอาเร็ว เอา เอานี่ เอา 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 เรียบร้อยครับ เต็มสองขาครับผม
ไปแล้ว เอาแล้ว เออ ก็มี